อุ้ย ปลาอย่างวะ ปลาอะไรครับผม เฮ้ยเฮ้ย โอมใจเย็น ดึงนะครับผม
อุ้ยปลาดุก
ฮะ
คนนั้นปลาดุกเลย
โอ้บอกว่ามึงรีบไปใส่นะ
ปลาดุกบ่
บ่
เฮ้ย ปลา
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
เออค่อยค่อยค่อยติดติดยาติดยายาลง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 
โอ้ยดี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 
ลงลงลง
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยสวยสวยครับผม ปลา
ปลามัน
ปลาตองนะครับผม มาแล้วครับผม
ใช้สวยๆครับปลามึง
สวยๆนะครับ นี่ครับผมปลาตองครับผมแต้มแรกนะครับ ตัวถือปลา ครับผมสวยๆแล้วครับผม โดนแล้วครับผมแต้มที่สองมาแล้วครับผม ปลาเนื้ออ่อนนะครับผม ครับผม แต้มที่สองครับ
ติดลึก
บรรยากาศบ้านนอกครับผม นี่ครับผมแต้มที่สองครับโอเค โดนอีกแล้วครับผม หลังไหน
หลังสอง
ปลาตองครับผม แต้มที่สามครับผม นี่ครับผม แต้มที่สามครับ
ไม่ได้ใส่
ปลาตองครับผม
ใส่เดียวกันเลย
ใส่เดียวกัน
ได้เปิดได้ขนาดนั้นใหญ่กว่าปลาตองที่ไปได้ไหม
เนื้ออ่อนนะครับ ใสสวยๆนะครับผม ตัวงามๆนะครับ ครับผม ใส่ ใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดครับผม ก็มาใส่เบ็ดหมายเขื่อนครับผม โอ้หมายเขื่อนครับผม ทางก็ไม่ค่อยดีครับผม นี่นะครับผม
จะสอบมันทำไม
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม พรานแจ็คนะครับผมก็จะพามาใส่เบ็ดนะครับผม เปลี่ยนแนวครับผมวันนี้ครับ ผมพานฟิวพานสองครับผม
เดี๋ยวครับ
ก็เดี๋ยวไปดูหมายกันเลยครับผม นี่ครับผมสภาพหมายครับผมก็เป็นหลังเขื่อนนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็นไส้เดือนนะครับผม ก็ หมายปลาช่อนครับผม
โอ้ยได้เดือนตีไปก่อน
นี่ครับผม หมายสวยๆเลยครับผม ผมพานฟิวก็จะเป็นคนใส่นะครับผมแล้วผมก็จะเดิน แหวกหญ้าเป็นช่องใส่นะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็ไส้เดือนครับผม นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้คนติดตามเพิ่งจะถึง500นะครับผม ผมบรรยากาศนะครับผมตอนเย็นๆครับผม ก็ผ่านวานะครับผมก็เมื่อกี้ไม่ได้เข้ากล้องครับผม อันนี้ลูกชายมาด้วยครับผม ครับผมหมายครับผม หลังเขื่อนนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
โดยกลางหล่องไม่ใช่นะครับ
ตื้น
ครับเพียง
พานฟิวเป็นคนใส่นะครับผม หมายสวยๆเลยครับ
เนี่ยเหลือลุงละมันไปละ
แหวกช่องครับผม
อือหือ พ่อ พ่อสับเต็มเต็มหนังเลย
น้ำกระเด็น
หน้ากระเด็นเต็มหน้าเลย
ครับผม ครับผม ก็ห่างกันประมาณ5 เมตรนะครับผม 5-6 เมตรครับผม นี่ครับผมไม้สวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับผม ก็ใส่มาหลายหลังแล้วครับผม ก็ไม่อยากถ่ายเยอะนะครับผมตอนใส่ครับเดี๋ยวก็ รอมาลุ้นกันตอน กลางคืนครับผม ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ครับผม สวยๆครับผม ไม้สวยครับผม ก็เดินกลับครับผม เหมือนจะโดนแล้วครับผม หลังนึงครับ ดึงนะครับผม ก็ไปลุ้นครับผมปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับผม
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนครับผม แต้มแรกมาครับผม
ก็มีของใส่
มันก็ใส่ ก็ ที่โล่งๆด้วยนะครับ ก็โอเคครับผม แล้ว เจอกันตอนกลางคืนครับผม ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็มาถึงหมายแล้วครับผมก็เดี๋ยวไปยามรอบแรกครับผม ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ มาช้าครับผมก็เดี๋ยวไปรอลุ้นครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ ครับผม เสียงพานวาบอกว่าโดนแล้วนะครับผม บอกว่าปลาตองนะครับ ลุ้นกันครับผม ตัวใหญ่หรือเปล่าครับ ครับผม ปลาตองครับผม ไซส์สวยๆครับผม ไซส์สวยๆเลยครับผม ก็เดี๋ยวให้พานฟิวมาปลดครับผม
ปลามัน
ปลาตองนะครับผม มาแล้วครับผม
ใช้สวยๆครับปลามือ
สวยๆนะครับ นี่ครับผมปลาตองครับผมแต้มแรกนะครับ ตัวถือปลา ครับผมสวยๆแล้วครับผม โดนแล้วครับผมแต้มที่สองมาแล้วครับผม ปลาเนื้ออ่อนนะครับผม ครับผม แต้มที่สองครับ
กินลึกสวยๆเลย
บรรยากาศบ้านนอกครับผม
อืมตรงนี้
นี่ครับผมแต้มที่2ครับโอเค
โดนปลาตอง
โดนอีกแล้วครับผมหลังไหน
อยู่หลังสอง
ปลาตองครับผม แต้มที่3ครับผม นี่ครับผม
ให้เหยื่อให้อยู่เลย
แต้มที่3ครับ
ไม่ได้ใส่ไม่หาไม่ ได้
ปลาตองครับผม
ใส่เดียวกันเลย
ใส่เดียวกัน
ได้เปิดได้ขนาดนั้นใหญ่กว่าคือปลาตองที่ไปได้มา เหลืองว่ะ
ตอนนั้นก็ผ่านโอมมาด้วยนะครับผม
อะไรครับ
กินเหนียวเลยนะ
นี่ครับผม
ไปสวยๆ
แต้มที่ 3ครับโอเคครับ
ได้ลาบแล้ว ได้ลาบแล้วได้ลาบแล้ว ใช่ว่าบิด นี่
หลังนี้ลอยดึงครับผม แต่ว่า ไม่อยู่นะครับผม ลอยดึงนะครับ
แต่รู้ยังเดินยากจะเกิดธรรมดา
บรรยากาศนะครับผม
อยู่บ้าน นี่เด้ก็ปีนดูกันเลย ลูกใหญ่เยอะ
พานสองบอกว่า
อาหาร
หลังข้างหน้าโดนครับผม ดึงนะครับผมอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย ปลาอย่างวะ ปลาอะไรครับผม เฮ้ยเฮ้ย โอมใจเย็น ดึงนะครับผม
อุ้ยปลาดุก
ฮะ
คนนั้นปลาดุกเลย
กูบอกว่ามึงรีบไปใส่นะ
ปลาดุกบ่
บ่
อุ้ย
ไม่
ปลา
ช่อน
ไม่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
แม่งนี่บ่ปลาดุกปลาดุก
เฮ้ยค่อยค่อยค่อยติดยาติดยาลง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 
โอ้ดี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 
ลงลงลง
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยสวยสวยครับผม ปลาดุกนาครับผม ปลดปลดปลด
นะ
ก็ไม่ใช่ปลาดุกนานะผมน่าจะเป็นปลาดุกเลี้ยงครับผมมัน
ดูสี
หลุดออกมานะครับผม
สวยๆเก็บหมด เรื่องไม่เรื่องเยอะอารู้
เก็บหมดครับผม ตัวสวยๆครับ น่าจะ6-7 ขีดครับผมตัวนี้ โอเคครับผม
เอาขนาดนั้นวะ ใส่เดี๋ยว
โดนอีกแล้วครับผม ไปนะปลาดุก
ปลาดุกยักษ์ใส่เดียวกันกับไอ้นั่นแหละ
ปลาดุกครับผม
ตายแล้วมั้งลงน้ำตาย
โอ้น้ำเขารองเท้าแล้วเนี่ย
ยังหายใจ ยังคายขึ้นน้ำ
ยังปากยังนี่เลย ยังไม่ตายตัวนี้ตัวเล็กกว่า
ต้องไปโปรดลงโบกอ่ะ
ถอดไปบนบกเดี๋ยวมันหลุด โอ้โหปลาดุกอีกแล้วครับผม ตัวนี้เล็กกว่า
ไม่ปล่อย
ตัวนี้ประมาณ4 ขีด ครับผม แต้มที่5ครับผม ปลาดุกครับ ก็พานฟิวบอกโดนนี่แล้วครับผม ก็พานฟิวบอกโดนนี่แล้วครับผม
ท้องใหญ่
พานฟิวบอกว่าปลาตองครับผม ปลาตองครับผม แต้มที่6ครับผม
เอาปะ เดี๋ยวนะมาสอง เอ้ยหลุด
ระวังหลุดด้วย
อยู่กัน
ครับผมก็รอบแรกก็ได้13ตัวนะครับผม เมื่อกี้ก็โทรศัพท์เต็มครับผมก็ถ่ายไม่ได้นะครับ ก็เพิ่งไปลบ รูปออกนะครับผม ก็ถ่ายได้แล้วครับ รอบแรก
ปลาเนื้ออ่อน
13ตัวครับผม นี่ก็เดินยามรอบสองครับผม เดินยามรอบสองครับ โอ้นี่แล้วครับผม ปลาเสียมนะครับผม
หรือปลาเนื้ออ่อน
หรือปลาเนื้ออ่อนนะครับ ไซส์สวยๆครับผม ตัวงามๆนะครับ
มาไปข้างหลัง
ครับผม ไซส์สวยๆครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ก็ใกล้จะเช้าแล้วนะครับผม ใกล้จะตี 5แล้วนะครับก็ มายามรอบที่3ครับผม แล้วก็กู้เบ็ดกลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับผม รอบที่3จะมีผลงานหรือเปล่าครับ ก็พานซื้อบอกว่าโดนนะครับผม ปลาตองครับผม ตายบ่
บอก ใส่แรงพัดแรงแข็ง
ปลาตองครับ
ดักเดี๋ยวมันน้ำละ คือเก่า
แต้มแรกตอนเช้าครับผม
สวยๆ ใส่
ปลากระสง แต้มที่2ครับผม
อู้กินลึกโคตรว่าพี่แจ๊ค
โดนครับผม
ไอ้
ปลาอย่าง
ปลาขาวปลาที่เราตามหาไง
ปลาช่อน
มันตัวที่มันตีวะ อันตัวมันนี่ นี่ไง
โอ้ แต้มที่ 3ครับผม
กินลึกนี้
ช่อนครับ
ตามหา
ไซส์ใหญ่เลยครับผม <laughs>
โอ้ กินลึก
ครับผมแต้มที่3ครับกินลึกครับผม แต้มที่4ครับผม ปลาหมอครับผม
ทะลุลูกตา วิจะหลุด อย่าหลุดนะ มันสิหลุด
ครับ รอยดึงครับผม
มันมีตัวปลา
น่าจะหลุดนะครับ
ใหญ่เยอะ
หลุดครับผม ดึงดึงดึง โดนครับผม
ว่าหลุด
ไปลุ้นกันครับผมปลาอะไรครับผม
ปลาแหยงวะ
ปลาขยง ปลาขยงครับผม ปลาขยงครับ
แหยงครับ
บ้านแล้วครับผม นี่ครับผมผลงานครับ ครับผม ผลงานครับผม
เห็นไหมนะปลาแหยง
ผลงานนะครับผม
อะไร
ปลาตองนี่ตัวสวย
บ้านมันบอก
มีใส่เดียวกันปลาตอง ครับผม ผลงานครับผม
มีสายให้นะ
ทั้งตอนเช้าและตอนกลางคืนนะครับผม ผลงานสวยๆเลยครับ
ปลาดุกก็ใส่ไทยไหมใส่ไง
ได้ปลานิลตัวหนึ่งครับผม
ปลาตองที่มึงเดินนั่นใจตัวนี้อีก
ประมาณนี้ครับผม
อยากถ่ายรูปส่งไปในกลุ่มมันนะ
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ